สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยก็จะพาทุกคนไปทานขนมหวานไอศครีมร้านเรียวโกะกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าขนมด้านในเนี่ยมีอะไรน่าทานบ้างนะคะ เข้ามาภายในร้านนะคะ ทางร้านก็จะตกแต่งเป็นแนวต้อนรับฮาโลวีนเลยนะคะทุกคน ภายในร้านเนี่ยก็จะดูแบบสะอาดมากนะคะ ทุกคนสดใสแล้วก็น่านั่งมากๆเลยค่ะทุกคนดูสิมันน่าทานทุกอย่างเลยอะแต่ว่าคงจะทานไม่หมดนะคะ อันนี้ก็คือระหว่างที่เรานั่งรอนะคะ ทุกคนพลอยก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้นะคะ ก็คือตัวกันแดดนะคะทุกคน
ของ R City Phyto ยู วี Protect เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกแล้วก็ พี เอ บวกบวกนะคะทุกคนปกป้องผิวจากแสง blue light แล้วก็แสงแดดด้วยสารสกัดจากเมริโกนะคะก็จะมี สอง แบบ สอง เวอร์ชันให้เลือกใช้ได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ test ให้ดูนะคะทุกคนว่ามันมีความแตกต่างของครีมและเนื้อผิวเนี่ยแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ค่ะทุกคนทั้งสองแบบนี้นะคะ ก็จะรู้สึกบางเบานะคะ ทุกคนไม่หนักหน้านะคะ ทาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะรู้สึกมั่นใจแล้วก็ไม่กลัวแสงแดดก่อนออกจากบ้านเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนเนี่ยหากสนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้เลยนะคะ ทุกคน
ตอนนี้นะคะทุกคนขนมของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าทางร้านเนี่ยจัดจานได้น่ารับประทานมาก ๆเลยนะคะ ทุกคนทุกคนเคยเห็นไหมอะที่เหมือนแบบ MasterChef อะที่เขาจะทำเหมือนเป็นอะไรนะ เป็นซอสอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบไปแบบเขาเรียกว่าอะไรพลิกๆกับช้อนอะนั่นแหละอันนั้นแหละคงงั้นอะที่เราสั่งมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นครัวซองแล้วก็เป็นไอศครีมสตรอเบอรี่นะคะทุกคนแล้วก็มีน้ำบลูฮาวายโซดาโซดาฮาวายบลูฮาวายโซดานั่นแหละ นี่ แล้วก็กินคือครัวซองใหญ่มากอะทุกคนแต่ว่ามันอร่อยมากๆนะทุกคนแบบมีเนยด้วย ใช่อร่อยมาก จริงๆ คือแบบว่าใครที่ได้ทานเข้าไปคือแบบอิ่มความสุขเลยค่ะทุกคนแบบจะล้นออกจากปากจากนั้นแล้วเราก็กินกินเรื่อยๆนะคะทุกคนอร่อยมาก นี่นะคะทุกคนทางด้านหน้าของเซ็นทรัลเนี่ยก็จะมีจัดไดโนเสาร์ด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมมากันนะคะพลอยไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย